สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมมีสแตนอลูมิเนียมนะครับจาก BPO มาแนะนำพี่ๆอีกแล้วนะครับเอ่อเป็นสแตนที่จะใช้พกพาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้เก็บคันเบ็ดที่บ้านก็ได้นะครับ ซึ่งสแตนอลูมิเนียมของ BPO นะครับมีน้ำหนักเบามากๆนะครับ ใส่ได้ สิบสอง คันนะครับ นี่ สอง ช่อง นะครับ สิบสอง คันนะครับ อลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับ เดินถือนะครับ ไปตกทริปตกปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทริปกระพงทริปปลาช่อนนะครับ ได้สบายๆเลยนะครับ ใส่นะครับคันตีเหยื่อปลอมเดินถือนะครับ น้ำหนักเบาพี่ๆครับ วันนี้เลยเอามาแนะนำนะครับ ให้กับพี่ๆนะครับ ที่สนใจอยากจะเอาไว้ที่บ้านก็ได้นะครับ ตั้งคันเบ็ดเวลาที่เราสะสมคันเบ็ดนะครับ มีคันเบ็ดเยอะๆนะครับ คันตีเหยื่อปลอมหรือว่าตกปลาหน้าดินก็แล้วแต่นะครับ ก็ใช้ด้วยกันได้นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะสาธิตนะครับ ประกอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะประกอบให้พี่ๆได้ดูนะครับ ก็ ไม่ยุ่งยากนะครับ นี่อันนี้คือ เอ่อ อันนี้คือแพ็กเกจที่มานะครับ อันนี้คือแพ็กเกจที่มา กระทัดรัดมากๆนะครับ ซึ่งพี่ๆนะครับที่ซื้อไปไม่ต้องใช้สักกุไลหรือว่าประแจเลยนะครับ สามารถใช้มือนะครับ ประกอบได้เลยแบบนี้เลยนะครับ ประกอบได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะ ประกอบให้พี่ๆได้ชมกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้พี่ๆเอ่อได้ ได้เห็นกันนะครับ ว่ามันประกอบง่ายจริงๆนะครับ ประกอบง่ายวัสดุเนี่ยนะครับ น้ำหนักเบานะครับ เริ่มจากตัวกล่องนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจมาแบบนี้แกะออกมานะครับ ก็จะมีนะครับ นี่นะครับ ใบคู่มือการประกอบนะครับ ซึ่งไม่ยุ่งยากเลยนี่นะครับ แกะออกมาเลยนะครับ นี่ ไม่มีอะไรเลยพี่ๆประกอบง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้ประแจไม่ต้องใช้สักกุไลเลย ถือว่าเป็นคล้ายๆว่าชุดคิดนะครับ ชุดคิดเหมือนชุดพวกประกอบเอ่อพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไฟฟ้าก็ว่าได้นะครับทำให้การประกอบนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับสำหรับ การประกอบเองนะครับ ไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวผมประกอบให้ดูค่อยๆดูไปนะครับ ก็พี่ๆที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ตัวนี้มีบริการจัดส่งไม่แพงเลยนะครับ ไม่แพงเลย นะครับ น้ำหนักเบานะครับ ตัววัสดุนะครับที่เป็นโฟมเนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันนะครับ ตัวคันเบ็ดของพี่ๆนะครับ ที่มีราคาสูงๆนะครับเนี่ยคันเบ็ดจะได้ไม่เป็นรอยด้วยนะครับ เป็นโฟมให้ นะครับนี่มันมาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ เราก็ประกอบนะครับ ก็จะมีชุดมาให้นี่ เราก็เริ่มตั้งนะครับ เดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บแป๊บนี้เลย อันดับแรกนี่ BPO นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ไม่ยากไม่ยาก นะครับอ่าแล้วก็จะเป็น อันนี้นี่เดี๋ยวถอดก่อน ไม่ต้องใช้น็อตเลยนะครับไม่ต้องใช้ประแจเลยนะครับ เป็นชุดที่ทำมาให้สมบูรณ์มากๆนะครับ เอาไว้นะครับไว้ที่บ้านก็ได้นะครับเวลาเรามีคันเบ็ดเยอะๆเนาะจะได้ไม่ต้องพิงผนัง นะครับบางทีคันอาจจะคดอาจจะเอียงได้นะ นะครับเราก็ซื้อสแตนอย่างนี้แหละครับพี่ๆเดี๋ยวนี้มันไม่แพงแล้วแต่ก่อนแพงเดี๋ยวนี้ไม่แพงแล้ว นะครับแต่ก่อนมันแพงเนาะ หรือว่าจะเป็นชุดไม้อย่างที่ผมเคยแนะนำไปนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่เอามาแนะนำนะครับ อันนี้ก็เบาหน่อยเคลื่อนที่นะครับ ง่ายๆเลย อันนี้ประกอบไว้ก่อนนี่นะครับ แล้วก็จะเป็น เริ่มจาก นี่ถอดก่อน นี่นะครับเราก็คลายน็อตเขาคลายมาให้หน่อยหนึ่งแล้วนะครับพี่ๆ แฟบ นี่ ตั้ง นี่นะครับ มันเป็น เหลี่ยมมาให้เลยครับพี่ๆมันเป็นเหลี่ยมๆนะครับจับ มาให้เลย นี่ นี่นะครับ ก็ปรับได้นะพี่ๆนะแล้วก็ตั้งเอาครับลองตั้งดูเอานะครับขันเข้าไป นี่ นะครับขันอย่าเพิ่งแน่นก็ได้นะครับเอาไว้ปรับใหม่เสร็จปุ๊บ นี่นะครับเราก็ เสียบ เข้าไปต่อเลย นี่ ได้ไหม คลายน็อตก่อน นี่นี่ก็ได้แล้วครับเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยตั้งน็อตเอานะครับ นี่ก็ล็อก นี่ แล้วก็คลาย ตั้งขึ้นนี่แล้วก็ล็อก แล้วก็ล็อก ส่วนนี้ ก็เลื่อนได้นะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่นะครับแมป แมป นี่ แมปนี่ นะครับส่วนนี้เราก็เลื่อนขึ้นได้หน่อยนึง สักหน่อย นี่ เอ่อเพิ่มเติมนิดนึงนะครับพี่ๆครับเมื่อกี้ลืมล็อกนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเราลืมล็อกเราลืมล็อกนี่ไม่งั้นเดี๋ยวเราดึงออกมานะครับเวลายกเคลื่อนที่นะครับเราต้องล็อกน็อตด้วยที่ฐานนะครับที่ฐานนะครับ นี่นะครับที่ฐานกับตัวนี้ นี่ เมื่อกี้ข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเวลาเรายกออกไปนอกพื้นที่นะครับ มันก็จะทำให้ เอ่อมันร่วงนะเดี๋ยวมันร่วง เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ นี่ เดี๋ยวก่อนอึ๊บโอเค เสร็จปุ๊บเราก็ล็อกครับ ล็อกที่ฐาน อืม เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆครับก็จะมีจุดที่ต้องขันน็อตด้วยกันทั้งหมดนะครับฝั่งละสามจุดนะครับก็คือ ด้านบนนะครับแล้วก็ด้านกลางแล้วก็ตัวล่างที่ยึดกับตัวฐานนะครับพี่ๆครับฝั่งละสามตัวนะครับไม่ต้องใช้ประแจนะครับหรือไขควงเลยนะครับก็เป็นชุดที่ประกอบง่ายมากๆนะครับพี่ๆครับกับสแตนตั้งคันเบ็ดนะครับสิบสองคันอลูมิเนียมนะครับน้ำหนักเบามากๆนะครับ นี่ นะครับ ง่ายๆนะครับใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ นี่ใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็ป้ายนะครับเราก็ไปวางนะครับในที่ที่เราอาจจะเป็นทริปนอกพื้นที่นะครับตกทริปกระพงทริปปลาช่อนหรือว่าสวายแข่งนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยพกพาสะดวกนะครับน้ำหนักเบาเพื่อนๆก็นะครับถ้าไปกันหลายคนก็มาวางนะครับไม่ต้องเอาไปพิงกิ่งไม้นะครับหรือว่าเอาไปพิงผนังกำแพง นะครับ น้ำหนักเบาพี่ๆครับตัวเนี้ยเนี่ย ใช้งานง่ายเนี่ยถ้าไปพิงกำแพงบางทีนะครับล้มมั่งอะไรบ้างนะครับเรามีนะครับ อุปกรณ์เสริมมาให้แล้วนะครับก็คือสแตนตั้งคันเบ็ดนะครับขนาดสิบสองช่องนะครับวันนี้ก็เอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกัน แล้วก็ตัวโฟมนะครับเนี่ยกันคันเป็นรอยนะครับ กันคันเป็นรอยได้ด้วยนะครับนิ่มๆนะครับตัวนี้ นะครับ วัสดุแข็งแรงนะครับน้ำหนักเบานะครับวันนี้ก็มาแนะนำกันนะครับพี่ๆครับสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับกับสแตนตั้งคันเบ็ด BPO นะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ